สวัสดีครับท่านผู้ฟัง คำคมวันนี้ที่จะนำมาเสนอเป็นคำที่สร้างแรงบันดาลใจ ท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยน่าจะรู้จักอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เป็นนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลที่มีชื่อเสียงก้องโลกครับ แต่ทุกคนเนี่ยจะคิดว่าคนเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็อาจจะมีมุมมองด้านเดียว มองอะไรตรงๆเป็นคณิตศาสตร์ เป็นอะไรที่ไม่มีพลิกแพลงนะครับ แต่ว่าคำที่ให้แรงบันดาลใจวันนี้ที่จะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันเนี่ยนะครับ เป็นประโยคที่ฟังดูแล้วน่าสนใจมาก อัลเบิร์ตไอน์สไตน์นี่พูดไว้ว่า Life is like riding a bicycle. To keep your balance, you must keep moving. แปลเป็นภาษาไทยง่ายๆเลยนะครับ ภาษาชาวบ้านก็พูดง่ายๆว่าชีวิตของคนเราเนี่ยมันก็คล้ายๆการขี่จักรยาน จักรยานธรรมดาสองล้อเนี่ยแหละครับ ถ้าเราจะให้มันไม่ล้มนะฮะขี่ต่อไปเรื่อยๆได้เนี่ยก็คือเราจำเป็นที่จะต้องให้มันเคลื่อนต่อไป การที่เราหยุดก็เหมือนกับเราถอยหลัง เพราะว่าจะมีคนอื่นเดินแซงหน้าหรือวิ่งแซงหน้าเราไป อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ฝากเอาไว้กับวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้นะครับโควิด สิบเก้า ที่ว่าเนี่ยก็ทำให้ธุรกิจหลายๆ ธุรกิจต้องปิดตัวไปนะคนที่มีแหล่งรายได้ คนที่เคยมีหน้าที่การงานใหญ่ๆโตๆนะครับ ก็ประสบความรู้สึกบอบช้ำกันต่างๆนานา เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีความหวังหรือว่าหมดความหวังไปแล้วเนี่ยชีวิตก็เหมือนจะดูไร้ค่า เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาคำคมของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์มาพิจารณาครับ ว่าถ้าเราจะให้ชีวิตเราขับเคลื่อนต่อไปได้เนี่ยเราต้องไม่หยุดนิ่ง เราต้องไม่จมอยู่กับความทุกข์หรือไม่จมอยู่กับความผิดหวัง จะเห็นได้เลยนะครับว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์แม้ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ แต่เขามีสิ่งดีๆ มีด้านบวกที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราทุกคนครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับ ประเด็นร้อนวันนี้ที่จะมาพูดคุยกับทางท่านผู้ชมก็คือเรื่องของศรัทธาประสาทะ ผู้ชมที่ได้ติดตามข่าวสารบ้านเมืองวันนี้เนี่ยจะรู้เลยครับ มีทั้งรายการทาง YouTube นะครับ มีทั้งคนที่มีชื่อเสียงเป็นโคชชิ่งเป็นอะไรต่างๆนะครับ ออกมารับบริจาคได้เงินได้ทองเยอะมากเลยนะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นที่เคารพนับถือเป็นที่เชื่อถือศรัทธา เหมือนกับคำในพุทธวจนะที่เราเรียกกันว่าศรัทธาประสาทะ คำนี้เนี่ยถ้าจะแปลง่ายๆครับท่านผู้ชม คำว่าศรัทธาประสาทะก็เหมือนกับความเลื่อมใสศรัทธา แต่เป็นความเลื่อมใสศรัทธาแบบนี้ฮะ คือเลื่อมใสศรัทธาโดยไม่มีคำถามครับ คือเชื่อแบบปักใจแล้วเชื่อแบบโงหัวไม่ขึ้นก็ว่าได้ ตรงนี้เนี่ยหลายคนก็ตั้งคำถาม ผมก็เคยไปสอบถามบอกว่าเฮ้ยคนไทยเราเป็นอะไร ทำไม บริจาคเงินทีไรฝรั่งก็บอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยคนใจบุญเยอะมากเลย ถ้าบริจาคเมื่อไหร่เนี่ยรับรองเงินล้านเนี่ยภายในพริบตามาแล้ว นะก็มีคนพูดอีกเหมือนกันบอกว่าอาจจะพูดแรงนะฮะเหมือนกับเหยียดเหยียดคนไทย ซึ่งผมก็ไม่เห็นด้วยนะฮะเขาบอกว่าพวกเราอาจจะเหมือนเป็นคนอารมณ์อ่อนไหวนะฮะเหมือนกับคนไม่มีรากที่แข็งแรงนะพูดแบบนี้มันเป็นการประชดประชัน เป็นการเสียดสีเรานะฮะแต่ว่าลองดูว่ามันเป็นเรื่องจริงเท็จอย่างไรนะฮะก็หมายความว่าเราขาดการยึดเหนี่ยวนะฮะเราคิดอะไรเห็นอะไร ที่เรียกว่ามองโลกสวยก็ได้ หรืออาจจะมองโลกด้านเดียวนะเห็นด้านที่เขาเสนอมาว่าดีเราก็คิดว่าดี เราไม่เคยมีคำถาม เราไม่เคยมีการโต้แย้งอะไรต่างๆ แบบนี้นะครับ มันก็เลยเกิดทำให้คนที่ฉกฉวยโอกาส หรือคนที่คิดว่าเราเป็นเหยื่อนะเขาก็เข้ามาโจมตี เข้ามาใช้วาทะ เข้ามาใช้แรงบันดาลใจความคิดของเขาที่จะสร้างสรรค์ปั้นแต่ง แล้วก็จะบอกว่าหลอกเอาเงินก็ไม่เชิง เพราะฉะนั้นการที่เรามีศรัทธาภาษาทะเนี่ยจริงๆลึกๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องผิดครับ เพียงแต่ว่าเมื่อมีศรัทธาแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะต้องมีด้วยก็คือปัญญาครับ ถ้ามีศรัทธาแล้วไม่มีปัญญา ก็อาจจะตรงกับที่เขาพูดนะครับ ว่าเราอ่อนไหวเราไม่มีรากแท้ หรือเราไม่มีรากแก้วที่มั่นคง เพราะนั้นเราจะขาดการศึกษาวิเคราะห์ ดังนั้นก็สองคำจำให้มั่นครับศรัทธาภาษาทะบวกปัญญาครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ มุมมองนักบริหารวันนี้มีคำสำคัญคำหนึ่งมานำมาฝากนะครับ คือคำว่า insecure insecure นี่แปลยังไงดีฮะสำหรับผมนี่แปลง่ายๆเลยนะครับ คือการขาดความมั่นใจ การหวาดระแวงนะคิดโน่นคิดนี่ไปต่างๆนานาตามความเชื่อความเข้าใจหรือหลงผิดของตัวเองก็ว่าได้ครับ จริงๆแล้วในประวัติศาสตร์เนี่ยถ้าท่านจำได้หลายๆกรณีขนาดเป็นผู้ยิ่งใหญ่ของโลกนะครับ เป็นนักบริหารหรืออาจจะเรียกว่าเป็นผู้ที่ทรงอำนาจยิ่งในประเทศในบางรัฐเนี่ยเกิดความรู้สึกหวั่นไหวตัวเองมีอำนาจล้นฟ้าเลย แต่ปรากฏว่ามองไปข้างล่าง มองไปคนรอบข้าง ก็ดูเหมือนว่าทุกคนอยากได้อำนาจ อยากได้ตำแหน่งที่ตัวเองมี ก็แค่นั้นเองครับ มีการวางยาพิษ มีการสั่งคนไปประหัตประหารฆ่าฟันคนอื่น เป็นเพียงเพราะเกรงว่าวันหนึ่งจะมีคนมาแย่งชิง มาทวงบัลลังก์ของตัวเอง หรือทวงอำนาจของตัวเอง ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากครับ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเป็นนักบริหารมืออาชีพ ท่านจะปล่อยให้ insecure หรือความรู้สึกไม่ปลอดภัย ความรู้สึกไม่มั่นคงเนี่ยนะฮะหวั่นไหวเนี่ยมาครอบงำชีวิต การทำงานการบริหารของท่านเนี่ยถือว่าเป็นความผิดพลาดนะ เพราะฉะนั้นท่านจะระงับความ insecure ได้อย่างไร มันเป็นความคาดหวังแหละครับ เป็นความคาดหวังของตัวท่านเอง แล้วในขณะเดียวกัน ท่านก็ต้องประเมินความคาดหวังของคนอื่นด้วย ที่สำคัญก็คือท่านจะเอาชนะ insecure ได้เนี่ย ท่านก็ต้องไม่หยุดนิ่ง ท่านก็ต้องพัฒนาตัวเอง ทำให้ตัวเองก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ ก้าวหน้าในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความทะเยอทะยานนะครับ เหมือนอย่างคนที่คิดโปรแกรมอะไรต่างๆ ที่เป็นทางเรื่องของ ไอ ที อะไรทั้งหลายเนี่ย ท่านก็คงทราบว่าถ้าเขาหยุดนิ่งเนี่ยวันเดียวแค่นั้นเองนะครับ คู่แข่งเนี่ยพัฒนาเทคโนโลยีของเขาไปก้าวไปไกล เกินกว่าที่ท่านจะคาดคิดได้ เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้ท่านมั่นใจว่าท่านปลอดภัย ท่านไม่มีความหวั่นไหวเนี่ยก็คือท่านต้องเดินหน้าอย่างเดียวครับ เพราะฉะนั้นเป็นนักบริหารจำไว้นะครับ จะไม่ insecure ต่อเมื่อท่านต้องไม่หยุดนิ่งด้วยครับ